เป็นการปลุกจิตสำนึกให้เกิดความรักชาติเทิดทูนสถาบันเป็นลำดับต่อๆไปด้วยครับ
ขอนแก่น สารคาม โอ้ อีสานกันส่วนใหญ่อีสาน
จากระยะเวลานะคะที่น้องๆทหารกองประชา
จังหวัดอะไร
ยโสครับ
การนะคะเข้ามาประจำการ
โอ้โห
ยโสนี่
นะคะที่กอง
ยโสนี่ถ้าเขาหิวข้าวเราอย่าใกล้เขานะ
ของเรานะคะทำให้น้องๆนะคะได้รับการฝึกจาก
ทำไมอ่ะ
ของข้าวน้อยฆ่าแม่
พลเรือนนะคะได้เปลี่ยนมาเป็น
อ๋อ
พวกนี้
ทหารกองประจำการ
ยอม
โอ้เก่ง
นะคะได้เปลี่ยนเป็นทหารอย่างสมบูรณ์นะคะ
แล้ว
ว่าวอีสานเลยพี่
อีก กี่เดือนนั่น
สาม
ผัดผัดอะไร
ซึ่งน้องๆทหารที่เห็นอยู่นี้นะครับเพิ่งเข้าประจำการเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ปีหน้า หนูเรียนจบชั้นอะไร
มหกครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปหก
มหกครับ
มหกโอ้สบายเลย
ที่ผ่านมานี่เองครับ ระยะเวลา
สองปี
มหกก็สมัครเป็นนายสิบเลยนี่
ตอนนี้ก็ ยี่สิบกว่าวันนั่นเองครับ หรือว่าแค่สามสัปดาห์ผ่านมาเท่านั้นเองสำหรับน้องๆทหารครับ
เป็นนักเรียนจ่าเลย กลับบ้านทีนี้เป็นข้าราชการโก้เลย เพิ่มโควต้าให้ตั้งเยอะโอกาสดี ตั้งใจฝึกตั้งใจ อยู่แล้วก็
ถอยหน่อย เก็บกว้าง
โอกาสดีมากแล้วตอนนี้ เราได้มาสองปี อยากเรียนก็เรียนเลย เรียนไม่จบก็ขออยู่ต่อไม่ต้องปลด ครับที่แน่คือ เป็นนายสิบ โอกาสสูงอยู่แล้วนี่ได้หมดทุกคนอ่ะ
ๆลักษณะ
ให้โควต้าขนาดนี้เราต้องได้ เนาะแต่ว่าตั้งใจฝึก แล้วถ้าใครเรียนยังไม่ถึงมหกเรียนกศน จังหวัดอะไรลูก
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ มี ลูกมีเมียยังนี่
ยังครับ
ยัง มีพ่อลูกอ่อนไหม <laughs> โอเคจังหวัดอะไรลูก
ขอนแก่นครับ
โอ้อีสานหมดนี่อำเภออะไร
โนนศิลาครับ
นนศิลาสมรักคำสิง บ้านสมรักคำสิง
สำนักอยู่บ้านไผ่ครับ
บ้านไผ่ใกล้ๆกันโอเคโอ้นี่ตัว ยาวก้านยาวนี่จังหวัดอะไรลูก
ชัยภูมิครับ
โอ้ก้านยาวอยู่เฉย เก่งเก่งเก่งเรียนจบชั้นไหน
ปวสครับ
ปวส
ครับ
โอ้ก็เป็น นายสิบแล้วก็ ไม่นานก็ต่อ นายทหารสัญญาบัตรเลย กลับไปอยู่บ้านไปทำอะไร ไปอยู่บ้านเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็อยู่ต่อเลยถ้ามันยังเรียนยังไม่จบขออยู่ต่อสองปีไม่ต้องปลด
ครับ
อยู่ได้ถึงอายุสามสิบ ใช่ไหม
ครับ
เออ โอ้ น่าภูมิใจ
ผมเป็นทหารใหม่ครับ
นี่ จังหวัดอะไรลูก อำเภออย่าง อีสานเบิด
อีสานทั้ง
สาม
ทั้งกอง
ใช่ไหม
รถเลย
พัน
สามรถ
ตรงนี้ต้องเอาเจียวบองมาฝาก ไปตรงนี้หน่อย